เล่นมินิเกมเบสวอลกันเหมือนเดิมนะครับ ไปกันเลย มันเปิดสำหรับ 0.16.0 นะครับ แม่งเล่นตัวได้ ไปเริ่มเล่นกันเลย ลิงก์แมปคลิปที่เราผมให้แล้วนะครับ ใต้คลิปที่แล้วพิมพ์เลยนะครับ ทับ NEGIS ตัวเชี่ยเลยวะ โอเค ไปครับ มาครับ นี่ เซิร์ฟนี้ ชอบครับ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวโอ้
ดีนะครับเซิร์ฟนี้ IP เล่นกับผมได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ
เดี๋ยว
มา
โอ้ แดงดู
นี่ครับตรงนี้ไอสัตว์เชี่ยอะไรวะ เซิร์ฟนี้สำหรับใครที่อยากเล่น คอมเมนต์มาบอกผมได้ให้เพิ่งเล่นเวลาไหน แต่สำหรับเสาร์อาทิตย์ได้ทุกแต่จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์ไม่ได้นะครับ ไปโรงเรียน
นี่เขียนเขียนเขียน เขียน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 
เพื่อ พวกยูมา เมื่อไรมันจะเล่นโอเคครับ แล้วผมจะโชว์ความกากของผมให้ดูนะครับ นี่เกมนี้ก็เป็นมินิเกมเบสวอล มือถือก็มีนะครับ
ทิฏฐิปภาเขียนยังไงทิฏฐิปภา
ใกล้จะเล่นแล้วครับ
นี่เรานะทิฏฐิ ทิฏฐิปภา
นี่ครับตรงนี้ก็มีที่รับ
โอ้โห
หมายขุดง่ายงั้น
กินยาเหรอกินยาเหรอ
อะไรวะ
กินยาเหรอ ว่า
โอเคครับ มินิเกมหิมะ ไอ้สัสไว้ชิบหาย โอกาสได้อิดมันเยอะนะ
เออ นี่มาเขียนหนังสือนี่มา ที่ขีดปากกาเขียนที่ขีดปากกาเขียนยังไง
แบ่งกูมั่งดิ ขอบคุณครับแม่งอะไร เอาเรื่องจีน
เออ
เรียบ
เอาน้องลง นี่ ไหนลูกยา หนูกินป่ะ กินไหมใส่หัว ไม่กิน มายายกิน
เยอะ
น่า น่า
โอ้ย ไปเอาอันนั้นนะครับ โอ้เยอะว่ะ ใครอยากเล่นมินิเกมนี้มาเล่นได้
เอาดูดูดูน้องเกณฑ์ทำ
ผมเล่นมินิเกมนี้ไปนะครับ
ยา
ไปเอาอิฐ ยิ่งเยอะยิ่งดีอ่ะ เหล็กดาบ
ยายจะกินนะลูก
โอ้โหเพียบเลยครับ
นั้นให้ยายดิ อ่ะดู เจอแล้ว ทำไมตูดมันเปียกอีกอะน่ะ เออเยี่ยวทะลุอีกไม่เยี่ยวอีกกู โอ้ยไม่พูดได้
นะครับเรากำลังแลกอยู่นะครับตอนนี้ผมไม่อยากให้พูดเลยเนาะ
แกก็อยู่กันนั่นโอ้ย
บล็อกเสร็จเรียบร้อย
มันขี้หรือเปล่าก็ไม่รู้มาดูที่หน่อย
จะตีบล็อก
โอ้ไม่ขี้เป็นน้ำขึ้นมาอีกนะเนี่ย
อยู่สีอะไรวะ ชิบหาย กูจะเอาดูวิทย์ก่อน ฮึบเยี่ยเยี่ย โคตรเยอะ ไอ้สีเขียวนี่ว่ะ เสื้อเกราะโอเคครับ ตรงเหี้ยเลย สงสัยมันสมองเปลี่ยน จัดการเลยเพื่อน ปัญญาอ่อนไปแล้วนะมึงอะ เราจะต่อขึ้นไปครับ แต่ผมกลัวมันขุดว่ะ เอาชิบหายเพื่อนกูไปละ กูแม่งไปง่ายว่ะ งานนี้กูเล่นแม่งเลยทอง
ล้างนี่เอง เป็นอะไรนักหนาวะ
มา VS กับกูมะ บ้ามึงไปเลย ไปวะเพื่อนเรา
ไปไหน
เจอทองสองอันช่างเป็นบุญจริงๆ ฮึบ ฮึบ อย่างโง่ให้มากพวกมึงอะ หัดใช้สมองเป็นคิดซะมั่งแบบขี้เลื่อย เข้าใจไหม โอ้โห เพื่อนกูไปแล้วไอ้เชี่ยแล้วกูจะเหลือเชี่ยละตกทั้งสอง resource pack ด้วยเพื่อน โย่ไอ้สัส พ่อมึงตาย เชี่ยเอ้ย ภารกิจล้มเหลว วกเชี่ย
เอาพี่กาแฟต้องเด็กบ้านๆกินทั้งหมด
ทีมกูเหลือกี่คนไม่ทราบ นี่ครับชื่อของบนสุด มันยาอ่อนปะ นี่ต่อไป บล็อก เอาเยอะๆเลย ลงมาให้หมดเลยครับ
หมวกไม่อยู่ เด็กออกยังไง เห็นไหมเรื่อยๆหมวกนักเรียนซื้อ ลูกนี่ ซื้อจากน้องตุ๊กแกไม่รู้เสื้อผ้ามันไม่กันซื้อ
มาไป
แล้วแกมาตามใครทาง ดูไม่ดูนะเด็กขวบกว่าซื้อหมวกลูกนี้
โอ้โห ตายทั้งสองคนเลย
ไม่ไหนที่ชอบซื้อ ไม่ไหน
เฮ้ยเหี้ย ขอบคุณที่ไม่ตก นี่ครับสีเขียวตกไปแล้ว ต่อให้สูงสูงเลย
เห็น ABC เห็นไหม ABC ABC เดี๋ยวพี่เรียกจ้างก่อน เรียก หมวก หมวก เอาผักเอาผัก เอาผักที่แก๊ส น่าละลาย
นี่ครับ
นะ
พวกเหมือน แก๊งส้ม
คุณครูที่แกก็นั่งติดอยู่นั่นแหละ
บอกไม่ถึงหรอกนะ
เอาดูวัวแล้ววัวมันเข้าโรงพักน่ะ
โคตรเตียงมึงให้ดู ต่อไปโคตรสูงเลยกู
อืม อืม
นะ
ทำไมไม่สั่ง
ไปให้สูงสูงครับ
ไม่มีถัง โอ้ย
ยาอ่อนไปแล้วพวกมึง อย่าหวังเหอะว่าจะหยุดกูได้ ลองดิ มา ไอ้ขี้กลัวขี้เลื่อย มา
เห็นปากเรา ติดเชื้อโรคปากคอไม่ล้าง
ไปก่อนไอ้เหี้ยเรื่องมาก
ดูกุ้งอ่ะดูกุ้ง
เฮ้ยสีเขียว
เอานี่ เอาอยู่ตรงไหนจากเสาที่เราไปใช่ไหม
เวลาลองไปดูอีกดิมันจะมี
ไหนลูกไหนโอ้มันก็อยากดูน้องเต็มเลยกูรำคาญมาก แล้วน้องกูก็พอแรงแล้ว
เตียงกูไปยังเนี่ย
คนโน้นออกคนนี้เข้า
น่าจะยาก ชิบหายเตียงกูไปละ
กูไม่ทับให้มันดิ
ไม่ โอ้โหเชี่ยมันเชี่ยอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ